ดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม เกมอะไรวะ โกยเงินการปล้นสุดวายนะคะ Wild Hack Hack Train เหรอ Chain Out นะ อ่ะ ของค่าย PG นะคะไปเดี๋ยวจะพาไปดูตารางการจ่ายกันก่อนนะเพื่อนๆ อ่ะ มาตารางการจ่ายของเรามีลักษณะประมาณนี้นะคะ ไซเรนเป็น scatter ฮะ ไซเรนเป็น scatter นะเพื่อน งงมากแปลกมากนะ ไซเรนเป็น scatter นะ ซื้อได้ อ่ะ มาวันนี้ไม่เคยเล่นนะเกมนี้ เดี๋ยวน้องโรสลี่คนนี้นะคะ จะซื้อให้เพื่อนดูนะ ขอดูราคาก่อนซื้อตรงไหนล่ะ อ้าว นี่ไง 750 ได้ ซื้อให้ดู3ไม้นะเพื่อน โอเคป่ะ เพื่อนๆโอเคป่ะคะ เพื่อนๆโอเคก็ อุ้ยวายมัน อุ้ยวายไปอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ เข้าใจแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปดีกว่า 8หมุนยังคงอยู่ จนกว่าจะหมุนกันฟรีทั้งหมด โอเค วายจะอยู่เรื่อยๆนะเพื่อนนะ วายจะอยู่ไปเรื่อยๆนะคะอันนั้นวายเหมือนกันเนาะ อือหือ อือหือ ได้อีกไหมล่ะ อือหือ สวยงาม หมดแล้วรางวัลรวมทั้งหมดของเราอยู่ที่ 333 บาทนะ ไปกันต่อเพื่อน อีก5หมุน 4หมุน ถ้ามีไซเรนมาเพิ่ม1หมุนนะโอ้โห เซ็งว่ะ รางวัลทั้งหมด 411 บาทนะคะ อือหือ มา2ว่ะ ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วไปค่ะ ไม้ที่ 2 1 2 3 4 5 ตัวฮะ5ตัวเหรอเพื่อน สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง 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 รางวัลรวมทั้งหมดของเรานะ373 บาท อีก4หมุนเพื่อน เพิ่มมาด้วยนะ ได้หมุนเพิ่มด้วยนะ สวย สวย สวยไปอีกไป สวยงาม สวยงาม รางวัลรวมทั้งหมดอยู่ที่292 บาทนะ ได้เพิ่มหมุนหนึ่ง670 บาทค่ะ เกมนี้ไม่ค่อยเคยเล่นนะเพื่อน ไว้ วันหลังมาซื้อเป็นหน่อยให้เพื่อนดูแล้วกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เพื่อนๆไม่ว่ากัน สวัสดีค่ะ